สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะได้เน้นย้ำข้อพึงระวังในการหาเสียงเลือกตั้งในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นี้ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะได้ประชาสัมพันธ์เน้นย้ำเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งกำหนดให้วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งทั้งนี้การหาเสียงเลือกตั้งในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ต้องใช้ความระมัดระวังเพื่อไม่ให้กระทำความผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดโดยได้กำหนดกรอบระยะเวลาในการปฏิบัติ วิธีปฏิบัติ และข้อห้ามในการหาเสียงของผู้สมัครสสพรรคการเมือง รวมถึงผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และหน่วยงานของรัฐ ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด หากฝ่าฝืนอาจได้รับโทษหรือจำคุก เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ตลอดทั้งการยุบพรรคการเมือง สำหรับข้อห้ามที่พึงระวังการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ อย่างเช่นจัดทำให้เสนอให้ สัญญาว่าจะให้ หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใด อันอาจคำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้ใด รวมทั้งให้เสนอให้หรือสัญญาว่าจะให้เงิน ไม่ว่าจะโดยตรงหรือว่าโดยอ้อมแก่ชุมชน สมาคม มูลนิธิ วัด สถานศึกษา สถานสงเคราะห์ หรือสถาบันอื่นใดตลอดทั้งทำการโฆษณาหาเสียงด้วยการจัดให้มีมหรสพหรือการรื่นเริงต่างๆ และการเลี้ยงต้องพึงระวังเป็นพิเศษ รวมถึงข้าราชการ อย่าใช้อำนาจหรือว่าตำแหน่งนะคะ ในการเป็นคุณเป็นโทษต่อผู้สมัครหรือพรรคการเมือง เนื่องจากว่าการใช้ตำแหน่งหน้าที่ก็อาจจะเกี่ยวกับความไม่เป็นกลางทางการเมืองได้